ตอนนี้มาซ้อมแสดงกลกันนะครับเราจะก้าวไปหน้าผู้ชมและบอกว่าเราจะร้อยห่วงนี้บนเชือกยังไง ทุกคนจะตอบว่าง่ายจะตายก็ร้อยเข้าไปเลยสิถูกครับ นั่นง่ายเอามากๆเลย <laughs> แต่เราจะทำให้ยากกว่าเดิมเราจะร้อยห่วงอันนี้เข้าไปในเชือกนี้ในขณะที่ปลายเชือกทั้งสองด้านถูกจับไว้ในมือของเราจะร้อยเข้าไปได้อย่างไรเอาละครับดูนะครับ แบบนี้ไง ง่ายมากเลย ในช่วงที่แล้ว ห่วงที่สามารถเข้าไปอยู่ในบ่วงเชือกเส้นนี้ได้แม้ว่าเชือกจะถูกมัดอยู่ทั้งสองข้าง มันมีวิธีแบบนี้ครับนำห่วงมาไว้ด้านข้าง มือก็ต้องจับเชือกให้เป็นบ่วงหลวมๆด้วยนะครับคราวนี้นำห่วงลอดจากข้างล่าง ยกขึ้นมาเล็กน้อย แล้วค่อยๆเอาขอบล่างของห่วงพลิกไป พลิกมาอย่างนี้ แค่นี้ก็เข้าไปแล้วครับเห็นไหมล่ะครับ ผมจะแสดงให้ดูอีกรอบนะ ก่อนอื่นต้องทำบ่วง จับปลายทั้งสองด้านไว้ในมือให้ดีนะครับที่สำคัญต้องถือบ่วงให้กว้างหรือจะใช้นิ้วโป้งช่วยขยายบ่วงก็ได้ ร้อยห่วงขึ้นมา พอถึงตรงนี้ขอบล่างนี้ต้องพลิกไปข้างหน้า พอถึงตรงนี้ ห่วงก็จะเข้าไปอยู่ในเชือกฝึกฝนเข้าไปนะครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยเหมือนกับทุบกฎนั่นแหละครับไม่ยากเลย